ครับสวัสดีครับพี่น้องครับณตอนนี้เวลาตีสี่กว่าๆลูกๆมั่งเวทีตั้งแต่ ตีสองครึ่งนะครับ ตอนนี้บ่ทันได้แล้วคาดว่าจะแล้วประมาณ หกโมง แน่ๆนะครับนี่แหละครับ ชีวิตหมอลำเฮาต้องสู้ นะครับจริงๆแล้วก็สิมั่งตอนเช้าพุ่นล่ะครับพี่น้อง แต่ว่านี่มันเลิกตีสองครึ่งก็เลย ต้อง มั่งเลยครับผม เดินทางไกลยักหน่อย เราจะพาไปเบิ่งลูกๆครับ นะครับ ทั้งเฮ็ดทั้งหลับไปน้ำได้ครับนะท่าทาง แต่ละคน แต่ว่าสู้ครับลูกๆผมสู้ อันนี้มั่งตั้งแต่ตีสองนะครับตีสองครึ่ง ว่าเขาเลิกตีสองครึ่งของได้กัน ชีวิตเราเลือกแล้วนะครับอันนี้ชีวิต เราเลือกแล้ว นะครับ เลือกแล้วเขาก็ต้องสู้ต่อไป ระวังนะลูกบางลายบางลายจะมุดไปสั้นลูกเดี๋ยวมันจะถือเหล็กด้วย ระวังลูกระวัง ระวังระวัง ระวังเนอะ นะครับ เดี๋ยวนอนบ่ลูก ป้าคือเก่งแท้ แต่พอยืนทางสิพ่อก็สิรับแล้ว <laughs> อ่ะ ครับชีวิต คอนวอย ผมกับว่านอนด้วยกันครับเพราะว่าลูกๆต้องการกำลังใจเขาก็ต้องอยู่กับลูกๆนะครับ เป็นไงพี่พงษ์ ไหวไหม เออ
ไปชั่วโมงกว่าบ่
<laughs> ครับ อ่าใกล้จะแล้วแล้วครับพี่น้องใกล้จะแล้วแล้ว ใกล้จะแล้วแล้ว นี่ครับภายในบริเวณงาน ศาลากลางจังหวัดนี่นะครับพี่น้องนครพนมเนี่ย อ่ะไปลูกไปลุยซอยกันเลยลูก ตอนนี้ก็แล้วไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย พอให้ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สี่สิบ ปลาโค้งมันเหลือหน่อยละ นี่คือชีวิตหมอลำ ที่เลือกแล้วนะครับที่เลือกแล้ว เอาพอได้ขึ้นนะลูกพอได้ขึ้นนะพอได้ขึ้นได้ขึ้นเลย แต่ว่าถ้าบ่มั่นใจเยอะขึ้น อันนี้เอาไปเก็บพุ่นนะลูก เพื่อนเอาไปเก็บใส่เอาเอาไปเก็บไว้โดมลูก เอาไปเก็บไว้โดม อันอันนี้ของเพื่อนอันนี้ของเพื่อน ใครไปใส่ลูก อ๋อได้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 
เอาใช่ไหม
เอาขึ้นไปด้วยขึ้นไปด้วยขึ้นไปด้วยลูกขึ้นไปด้วยขึ้นไปซ้ายกันขึ้นไปซ้ายกัน อ่า ระวังเด้อลูกระวังเด้อระวังเด้อทิมเล็กลงมาเด้อ ระวังนะลูกระวังนะลูก วางเอาเบาลูกวางเอาเบาระวังมือเสือเออใช่ละ เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากเออนะครับตอนนี้เครื่องหิวนอนเลยครับพี่น้องเครื่องว่างนอน เครื่องว่างนอน นี่นะครับคือชีวิตของ หมอลำนะครับพี่น้อง อ่ายังเมื่อคืนนี่แต่งตัวเป็นพระอินทร์พุ่นละครับ แต่งตัวเป็นฮอดราชาพุ่นละ แต่ว่าในความเป็นจริง นี่แหละครับกรรมกรดีๆนี่เอง นะครับ ในความเป็นจริงก็คือกรรมกรดีๆนี่เองนะครับ อ่ะ ถ่ายทอดชีวิตมาให้เบิ่งแล้วนะครับ สู้ต่อไปครับลูกพ่อผุนครับ สู้ต่อไป ครับเอาเบิ่งทางนี้ต่อ เบิ่งดู อ่ะนี่นะครับ ชีวิต หมอลำสู้อย่างเดียวครับผมลูกพ่อผุน เมื่อนี้เดินทางไปกันต่อครับอำเภอปากคาดครับวัดถ้ำศรีทนจังหวัดบึงกาฬครับ พร้อม ต่อครับ ซอยกันครับคอนวอย
ยืนอยู่นี่ก็บ่ต้องไปย่างเขาปานนั้นดอกเมื่อย กัดอ่ะ
ซอยกัน หมดงานนะครับหมดงาน ซอยกันครับลูกพ่อผุน ขึ้นเลยลูกขึ้นเลยลูกสบาย ระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อซอยกันเด้อ เออนี่แจ๋ว เออ นี่ละมือแรกมันก็จะเป็นจังซี่ล่ะลูกมันจะหงอยๆจักหน่อย อ่า มือแรกมันจะหงอยๆจักหน่อย